ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเขยอุดรคนชัยภูมิอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวงาน วัดป่าบ้านค้อนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เขยอุดรจะมาเล่าความเป็นมาของวัดป่าบ้านค้อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนะครับ วัดป่าบ้านค้อจังหวัดอุดรนะครับ เป็นวัดป่าที่มีเสนาสนะและการสาธารณูปโภคที่เหมาะแก่การอยู่อาศัยปฏิบัติธรรมสำหรับพระเณรและก็ฆราวาสนะครับ มีเสนาสนะป่าเหมาะแก่การปลีกวิเวกในส่วนของการเผยแพร่ ทางจังหวัดอุดรก็กำหนดให้วัดป่าบ้านค้อเป็นศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติประจำจังหวัดอุดรธานีนะครับ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่และ พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคแห่งนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาย่อๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเขยอุดรจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ประวัติของวัดป่าบ้านค้อนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านค้อตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ได้ก่อตั้งขึ้นโดยการนำของ พระอาจารย์ทูลขิปปะปัญโยนะครับ ปัจจุบันท่านได้มรณภาพไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ และเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ วัดมีเนื้อที่ทั้งหมด สี่ร้อยสิบ ไร่นะครับ ปัจจุบันมีเสนาสนะและ สาธารสาธารณูปโภคเท่าที่จำเป็นต่อการอยู่อาศัยปฏิบัติธรรมสำหรับพระ และฆราวาสนะครับ มีเสนาสนะป่าเหมาะแก่การวิเวกนะครับ ปลีกวิเวกนะครับ ของใครผู้ที่ใครจะปฏิบัติธรรมนะครับ ในส่วนของการเผยแพร่พระพุทธศาสนา และการบริการทางชุมชนนั้น จังหวัดอุดรธานีกำหนดให้วัดป่าบ้านค้อนะครับ เป็นศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติประจำจังหวัดอุดรธานีนะครับ และได้เคยจัดให้มีการ บรรพชานะครับ อุปสมบท อบรมกลุ่มปฏิบัติธรรมแก่ นักเรียนและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ อีกทั้งยังมีฆราวาสทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ เข้าพักรับอุบายธรรมภาคปฏิบัติอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ <coughs> ในส่วน ลักษณะเด่นนะครับของ พระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมพระบารมีมีพระ นวมินทร์นะครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกานะครับ ประดิษฐานเป็นสัญลักษณ์แห่ง การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ และความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนานะครับ อยู่เคียงคู่กับ พระมหาธาตุเจดีย์ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ดอกบัวทองคำยอด พระมหาเจดีย์นะครับ บรรจุพระบรม สารีริกธาตุ สามสิบสาม องค์นะครับ หล่อขึ้นจากทองเหลืองผสม ทองแดงหุ้มด้วยแผ่น ทองคำนะครับ บริสุทธิ์นะครับ น้ำหนัก ยี่สิบสาม กิโลกรัมนะครับ องค์ระฆัง ศิลปะลังกานะครับ ประดิษฐาน พระเจดีย์ทองคำนะครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ตลอดทั้งปูชนียวัตถุและเครื่องถนิมพิมพาภรณ์นะครับ บูชาพระบรมธาตุอื่นๆ ชั้นล่างเป็นวิหารจตุรมุขนะครับ ทรงไทยประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ มีประตูกระจกแกะสลัก ยี่สิบสอง ช่องนะครับ ผนังโดมมีภาพจิตรกรรมพระมหาชนกนะครับ พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อทูลนะครับ สร้างขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นเครื่องสักการะบูชา พระคุณของหลวงพ่อทูลนะครับ มีการจัดแสดงอัตโนประวัติและผลงานด้านต่างๆ ภายในแนวความคิดการออกแบบให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนะครับ โดยใช้หลักสามหลักคือธรรมะ ธรรมชาติและก็วัฒนธรรมนะครับ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อทูลนะครับ พระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณค่านะครับ ให้ลูกหลานได้เรียนรู้และก็ยึดถือเป็นแบบอย่างการดำรงชีวิตสืบไปนะครับ ต้นพระมหาต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ ส่วนต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ รัฐบาลแห่งประเทศศรีลังกานะครับ ได้แบ่งกิ่งพันธุ์มาจากเมืองอนุราธปุระนะครับ อันเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระภิกษุณีที่เป็นพระอรหันต์ได้ตอนกิ่งมาจากต้นโพธิ์ตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เนื่องเมืองพุทธคยานะครับ ประเทศอินเดียนะครับ เมื่อ สองพัน ปีเศษที่ผ่านมานะครับ ประดิษฐานเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชาวพุทธทั่วทุกส่วนของโลกนะครับ ได้มีโอกาสถวายสักการะน้อมรำลึกถึงพระปัญญาคุณพระกรุณาธิคุณนะครับ และพระบริสุทธิคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ส่วนพระแกะสลักไม้ตะเคียนทองนะครับ พระพุทธรูปแกะสลักปางสูตรทินะครับ ปางตรัสรู้ ปางปฐมเทศนาและปางปรินิพพานนะครับดำริการสร้างโดยหลวงพ่อทูลขิปปปัญโยนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ โดยใช้ไม้ตะเคียนทองตลอดระยะเวลาการก่อสร้างของหลวงพ่อทูลนะครับ เป็นผู้ออกแบบเองนะครับ ควบคุมการแกะสลักและการลงสีอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อให้ได้ผลงานที่ละเอียดปราณีตนะครับ และวิจิตรงดงามนะครับ พระพุทธคุณทั้งสี่ปางประดิษฐานอยู่ณวิหารสังเวชสังเวชนียสถานนะครับ สี่ตำบลนะครับ ด้านทิศใต้ของพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ส่วนการเดินทางไปยังวัดป่าบ้านค้อนะครับ ท่านผู้มีจิตศรัทธาก็สามารถใช้เส้นทางหลวงหมายเลขสองนะครับอุดรหนองคายนะครับ เมื่อท่านเดินทางมาถึงกิโลเมตรที่สิบสามนะครับให้เลี้ยวซ้ายไปตามถนนหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่ง ถนนสายอุดรบ้านผือนะครับเดินทางมาอีกสักประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับ แล้วเลี้ยวขวาเข้าวัดป่าบ้านค้ออีกสามกิโลเมตรนะครับรวมระยะทางจากอุดร มาถึงวัดป่าบ้านค้อก็จะประมาณสามสิบหกกิโลเมตรนะครับสำหรับท่านที่ พ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะเดินทางมาสักการะพระบรมพระสารีริกธาตุและก็ พิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อทูลขิปปปัญโยนะครับ ก็เชิญได้นะครับ ที่วัดป่าบ้านค้อนะครับ ตำบลเขือน้ำนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับวันนี้ก็เขยอุดรแล้วก็ทางครอบครัวก็ได้มีโอกาสนะครับก็เป็นงานประจำปีนะครับที่จัดมาทุกๆปีเลยนะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงที่ โควิดนะครับ ก็ทางวัดก็ได้ ระงับ การจัด งานของประจำปีของวัดไว้นะครับก็ สองปีสามปีนะครับเพิ่งเพิ่งจะมาจัดเป็นปีแรกนะครับหลังจากที่ทาง โควิดได้สั่งซาลงไปนะครับ ทางวัดก็ เริ่มจะมีการจัดงานอีกครั้งนะครับสำหรับปีนี้นะครับ งานนี้ก็ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับจะสิ้นสุดในวันที่ หกมีนาคมนะครับสำหรับท่านพี่น้องท่านใด ที่มีจิตศรัทธาในทางวัดป่าบ้านค้อนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับถ้ายังไม่ได้รู้ข่าวก็เขยอุดรก็ ถือโอกาสได้แจ้งข่าวประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหาและ ท่านฆราวาส ทั่วๆไปนะครับบุคคลทั่วๆไปที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะมา ร่วมงานบวงสรวง งานประจำปีนะครับก็พูดง่ายๆก็คืองานประจำปีของวัดป่าบ้านค้อนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ งานก็เริ่มมาแล้วครับประมาณวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ จนถึงวันที่หกมีนาคมก็เป็นวันสุดท้ายนะครับส่วนวันสุดท้ายวันที่หกมีนาคมก็ตรงกับวันมาฆบูชานะครับก็ จะมีงาน เวียนเทียนนะครับรอบ เอ่อ พระธาตุนะครับพระมหาธาตุนะครับ ก็ มีงานเยอะแยะนะครับงานมากมายนะครับปฏิบัติธรรมทั่วทั้งคืนเลยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีจิตศรัทธาสนใจอยากจะมาร่วมงานนะครับ วัดป่าบ้านค้อก็เชิญได้เลยนะครับงานก็มีมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็น ทางด้านในของไอ วิหารนะครับไอไอพิพิธภัณฑ์นะครับ ด้านในของอ่าพิพิธภัณฑ์ของไอ ทางหลวงพ่อทูลนะครับ ก็จะสวยสดงดงามนะครับ ด้านในก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้าน การก่อตั้งของวัดบ้างนะครับ สำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ อยากที่จะมา เรียนรู้นะครับ ประวัติความเป็นมาของทางวัดป่าบ้านค้อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เชิญเข้ามาได้เลยนะครับ ก็พิพิธภัณฑ์ก็ มีหลายอย่างหลายรูปแบบให้นักเรียนเรียนรู้นะครับ นักเรียนหรือว่าท่าน ทั่วไปนะครับพ่อแม่พี่น้องทั่วไปที่สนใจนะครับ อยากจะมาชม พิพิธภัณฑ์ของท่านหลวงพ่อทูลนะครับ พระอาจารย์ทูลครับ ขิปปปัญโยนะครับ ผู้ก่อตั้งวัดป่าบ้านค้อนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ ก็สามารถ เข้ามาร่วมงานได้เลยนะครับ งานจะมาถึงก็วันที่หก มีนาคมก็เป็นวันสุดท้ายพอดีนะครับ นี่ครับสำหรับน้องๆหนูๆหลายท่านก็ เข้ามาชมงานนะครับ มาชม พิพิธภัณฑ์ของทางหลวงพ่อทูลนะครับ พิพิธภัณฑ์ของวัดป่าบ้านค้อนะครับ ก็ได้นำจัดแสดงก็ได้เปิด ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เข้ามารับชมนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่ไม่เหมือนตอนปีแรกๆแต่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ มีโควิดนั้นก็ คนคึกคักเยอะแยะเลยนะครับ คนมากกว่านี้เลยนะครับ ตกมาปีนี้ก็เพิ่งเปิดปีแรกก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะ แต่ก่อนอ่ะเขยอุดรก็บ้านก็ไม่ไกลกันนะครับ นี่จากวัดป่าบ้านค้อก็จะประมาณอ่า ห้าถึงหกกิโลนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ จากวัด จากบ้านของเขยอุดรมาที่วัดป่าบ้านค้อนะครับ นี่แหละครับพิพิธภัณฑ์ก็เป็นการใช้ชีวิตการก่อตั้งวัด ของทาง หลวงพ่อทูลขิปปปัญโยนะครับ ที่ได้ท่านได้ก่อตั้งนะครับ ก็จะมีรูปจำลองการก่อสร้างมีรูปเหมือนของหลวงพ่อทูลนะครับ ให้ทาง พ่อแม่พี่น้องทางด้าน ฆราวาสทั่วๆไปนะครับ บุคคลทั่วๆไปได้เข้ามากราบไหว้บูชานะครับ สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ พิพิธภัณฑ์ ของหลวงพ่อทูลขิปปปัญโยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เขยอุดรก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำได้มานำเสนอ วิถีชีวิต แนวทางการก่อสร้างวัด ป่าบ้านค้อนะครับ อีกหนึ่ง สถานที่สำคัญของ จังหวัดอุดรธานีของเรานะครับเส้นทางเส้นจากอุดรมา บ้านผือน้ำโสมนายูงนี้ก็ถือว่าเป็นเส้น เส้นธรรมะได้เลยนะครับวัดป่าดังๆหลายพื้นที่เลยนะครับ จากแถวบ้านของเขยอุดรไปนี้นะครับ เขตทางโซนนี้นะครับอำเภอนี้นะครับ วัดป่าดังๆมีเยอะแยะนะครับออกจากวัดป่าบ้านค้อนี้ไปก็เป็น ทางน้ำโสมนายูงไปนั่นก็เป็นวัดป่าภูก้อนบ้างนะครับโอ้ สถานที่ดังๆเยอะแยะนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้อง ทางด้านอื่นจังหวัดอื่น ได้มา รับชมนะครับว่าทางจังหวัดอุดรของเราก็มีที่เที่ยว ดีๆหลายๆที่นะครับอยากจะแนะนำให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับ ก็อยากจะให้เข้ามารับชมรับ ฟังได้เลยนะครับว่า ประวัติการเป็นมาของทางวัดป่าบ้านค้อเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับสำหรับการที่เราเดินเที่ยวเดินทำบุญใน ส่วน ด้านของ พระบรมธาตุเรียบร้อยแล้วก็ ถึงเวลาก็จะได้กลับบ้านก็ทางส่วนทางด้านล่างนี้ก็จะเป็นทางโรงทานนะครับที่ พ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่มีจิตศรัทธาได้มา ตั้งโรงทานไว้แจกทานสำหรับท่านที่มาร่วมงานทำบุญ บวงสรวง พระธาตุเรียบร้อยแล้วก็เกิดการ หิวข้าวหิวปลาก็เชิญนะครับ ข้างล่างได้เลยนะครับว่าอาหารการกินเยอะแยะนะครับเพราะว่าเป็นโรงทาน ห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบายมีเยอะแยะเพียงพอสำหรับท่านที่มาร่วมงานกันทุกๆคนเลยนะครับ สะดวกสบายในทุกๆที่นะครับ นี่นะครับอยากกินอะไรอยาก ในเที่ยวในจุดไหนอยากจะดูอะไรก็มีให้ครบเลยครับ มีทั้งทำบุญมีทั้งเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะครับ ไม่ใช่เฉพาะในเวลางานช่วงนี้นะครับที่เขาเปิดให้วันธรรมดาก็ที่ไม่ได้จัดงานก็สามารถมา ทำบุญกับวัดได้นะครับทางวัดก็เปิดให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ เข้ามารับชมตลอดนะครับ ก็ไม่ ไม่ได้มีแค่วันนี้วันจัดงานเท่านั้นนะครับวันธรรมดาก็พ่อแม่พี่น้องก็สามารถ มาบวงสรวง พระธาตุได้นะครับมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อทูลได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเขยอุดรคนชัยภูมิด้วยนะครับ เพื่อจะได้นำคลิปดีๆมาลง สู่สายตาพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุดรด้วยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามมาแล้วก็ขอให้รวยรวยรวย อย่าเจ็บอย่าจนให้เป็นเศรษฐีเงินล้านกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เขยอุดรก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เขยอุดรก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ